แถวทิวพนา เฮ้ยแต่วัดมันทำอะไรหมดวะนะ วัด ว่าอะไรเนี่ย
หว่านแหนแดง
เอาว่ามันทำไม
เขาว่ามันช่วยเพิ่มไนโตรเจนได้แล้วก็ช่วยลดการแพร่กระจายของวัชพืช
เหรอ
ได้
โอ้พี่แล้วพี่ไปเอาที่ไหนแล้วมันทำยังไงมันเพาะยังไงอะไรพี่ผมสนใจว่ะ
โอ้ยถามเยอะแยะขนาดนี้ เดี๋ยวตามผมมาเดี๋ยวผมจะพาไป
อ่ะจริงนะ
ไปกันเลย
โอเค
ถึงแล้วครับเอามาตามผมมาเดี๋ยวผมจะพาไปแนะนำให้รู้จักกับอาจารย์ชา มีอะไรสงสัยก็ถามเขาได้เลยครับผม
แต่เช้าดีครับ
ครับสวัสดีครับ
แต่เช้าเมื่อกี้ผมไปเจอพี่วัดที่นามาเห็นเขาว่าแหนแดงนะครับเขาก็เลยพาผมมาที่ช่วยอธิบายหน่อยว่าแหนแดงมันคืออะไรที่มาที่มาเป็นยังไงจ๊ะ
แหนแดงเป็นพืชน้ำชนิดหนึ่งครับเป็นพืชน้ำในตระกูลของพวกเฟิร์นนะครับ แต่เดิมเนี่ยเราก็จะพบอยู่ทั่วไปนะครับแต่ ที่เราพบกันอยู่ในทั่วโลกก็อยู่ประมาณ7ชนิดนะครับ
ครับ
ในเมืองไทยเนี่ยพบอยู่1ชนิดก็คือ Azolla pinnata นะครับ
แหนแดงกับไอแหนที่เราเจอในคลองอ่ะมันแตกต่างกันยังไง
แหนที่เราเจอในคลองนะครับแหนที่เราเจอโดยทั่วไปเนี่ยมันจะเป็นลักษณะใบกลมๆนะครับใบกลมๆนะครับตัวนี้เราเรียกว่าแหนเป็ดนะครับใบลักษณะเป็นกลมนะครับซึ่งจะต่างกับแหนแดงซึ่งบินเป็นกิ่งแขนงนะครับทีนี้ในแหนแดงเนี่ย
ครับ มันต่างกันจริงเว้ยพี่
นะครับทีนี้ในแหนแดงโดยธรรมชาติที่เราพบในใบเป็นที่เป็นตัวพื้นถิ่นคือ Azolla pinnata จะมีขนาดเล็กกว่านะครับซึ่งอีกชนิดหนึ่งที่เราเอามาเนี่ยเราเอาพันธุ์มาจากกรมวิชาการนะครับตัวนี้จะเป็น Azolla microphylla นะครับซึ่งจะมีขนาดใหญ่กว่าแหนแดงซึ่งเราพบในธรรมชาติในบ้านเราทั่วไปนะครับลักษณะโดยทั่วไปของแหนแดงเนี่ยจะมีลักษณะเป็นกิ่งแขนงเพราะว่ามันเป็นเฟิร์นนะครับ
ครับ
พอเวลามันเป็นกิ่งแขนงแล้วในการขยายพันธุ์เนี่ยมันจะขยายพันธุ์โดยไม่อาศัยเพศนะครับมันจะแตกแขนงออกแล้วก็แตกหน่วยแตกกิ่งก้านแตกหน่อเล็กๆเนี่ยออกจากขอบใบนะครับแล้วก็ขยายออกแล้วก็แตกออกนะครับ ในโครงสร้างของต้นเนี่ยจะเป็นลักษณะเป็นโพรงนะครับเป็นที่อยู่หรือเป็นที่อาศัยของสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินซึ่งมีหน้าที่ในการที่จะตรึงไนโตรเจนนะครับทีนี้ประโยชน์อื่นๆเนี่ยนอกจากเราจะเอาไปใส่ในนาแล้วเนี่ย ประโยชน์อื่นๆเนี่ยเราสามารถ ใช้ทำเป็นอาหารสัตว์ได้เพราะว่ามันจะมีโปรตีนค่อนข้างสูงนะครับมีโปรตีนอยู่ 30% นะครับสามารถผสมกับอาหารสัตว์เพื่อให้สัตว์เลี้ยงได้กินได้นะครับหรือใช้เป็นอาหารปลานะครับหรือนะครับเราสามารถเอาแหนแดงเนี่ยไปตากแห้งเสร็จแล้วเนี่ย เอาไปผสมกับดินนะครับใส่เป็นปุ๋ยชีวภาพต่อไปได้นะครับ
แล้ว พูดถึงว่าเอาไปใช้ยังไงบ้างครับอาจารย์
ในการเอาไปใช้เนี่ย แหนแดงเป็นพืชน้ำอยู่แล้วนะครับ
ครับ
หลักๆเนี่ยเราสามารถเอาไปใช้ ในกรณีที่เราทำนาได้เพราะว่าพอเวลาเราใช้เนี่ยตัวแหนแดงเนี่ยคุณสมบัติของมันนะครับประโยชน์และคุณสมบัติของมันเนี่ย ก็คือทำหน้าที่ที่จะตรึงไนโตรเจนแล้วก็ปลดปล่อยให้กับต้นข้าวที่เราปลูกไปนะครับอันแรกนะครับ อันที่สองนะครับพอเวลามันขึ้นปกคลุมนะครับลอยอยู่บนผิวน้ำแล้วเนี่ยมันจะทำหน้าที่บดบังแสงป้องกันวัชพืชที่จะ เจริญเติบโตนะครับสามารถควบคุมวัชพืชในแปลงนาเราได้นะครับ
อืม ครับ
ซึ่งในตัวของแหนแดงเนี่ย ธาตุอาหารที่มีอยู่เนี่ย
อืม
มันมีธาตุอาหารที่ค่อนข้างจะสูงตัวอย่างเช่นไนโตรเจนเนี่ยเมื่อเทียบกับปุ๋ยชีวภาพชนิดอื่นๆครับ
ฮะ
ไนโตรเจนเนี่ยมีอยู่ 4-5% อาหารอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างสูงคือโพแทสเซียม
ครับ
นะครับก็มีอยู่ในสัดส่วนที่พอๆกับไนโตรเจนนะครับอาจจะ 4-5% นะครับในการปล่อยในนาเนี่ยนะครับอัตราต่อไร่เนี่ยเราใช้อยู่ประมาณ 10-15 กิโลกรัมต่อไร่นะครับในการจะปล่อยในช่วงเวลาของการที่จะเราไปปล่อยไว้ในนาเนี่ยนะครับเราจะปล่อยอยู่ในช่วงที่หลังจากที่เราปักดำไปแล้วนะครับแล้วก็มีการหล่อน้ำให้ขึ้นเนี่ยอยู่ประมาณหลังจากที่เราปลูกข้าวไปแล้วอยู่ประมาณ30วันนะครับหลังจากปล่อยไปแล้วเนี่ยเราจะใช้ระยะเวลาที่จะแพร่หรือว่าเต็มหรือว่าเจริญเติบโตจนเต็มพื้นที่เนี่ยอยู่ประมาณ
ครับ
3-4 สัปดาห์นะครับ ถ้าเกิดว่ามันเจริญเต็มพื้นที่แล้วนะครับเจริญเติบโตเต็มพื้นที่แล้วเนี่ย ในอัตรา1ไร่เนี่ยในพื้นที่1ไร่เนี่ย มันจะมีผลผลิตหรือว่ามีน้ำหนักของแหนแดงเนี่ยอยู่ได้ 3,000 กิโลหรือประมาณ3 ตันนะครับ
โอ้โห
ประมาณนั้นนะครับ วิธีการที่จะผลิตนะครับหรือว่าเพาะเลี้ยงแหนแดงเนี่ยนะครับหลักๆเนี่ยเราจะต้องมีนะครับมีดินนะครับเราจะต้องใส่ดินนะครับโดยทั่วไปเนี่ยเราจะต้องใช้ดินที่ค่อนข้างออกจะเป็นดินเหนียวหน่อยนะจะค่อนข้างดีนะครับดินทรายเนี่ยไม่เหมาะเพราะว่าธาตุอาหารจะค่อนข้างน้อยนะครับหรือถ้าเกิดว่าใครไม่มีดินเหนียวหรือว่าดินที่ค่อนข้างจะเป็นเนื้อละเอียดเนี่ย ให้ผสมนะครับผสมขี้วัวเพื่อเป็นการเพิ่มธาตุอาหารลงไป ในดินนะครับในน้ำนะครับวิธีการก็คือใช้ดินอยู่3ส่วนนะครับขี้วัว1ส่วนนะครับทำหน้าที่คลุกเคล้ากันนะครับเสร็จแล้วก็เอาไปใส่ในรองนะครับใส่ในรองหรือใส่ในภาชนะความหนาอยู่ประมาณ เซนติเมตรนะครับ ในความหนานะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเอาน้ำหล่อนะครับ เราหมักดินไว้ก่อนสักอาทิตย์หนึ่งนะครับ เพื่อให้ดินเนี่ยเกิดการหมักตัวนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราเติมน้ำแล้วก็ปล่อยแหนแดงไปเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่ผสมดินนะครับ เวลาเราใส่ไปแล้วเนี่ยขี้วัวเนี่ยจะลอยนะครับ แล้วก็ ตักออกนะครับ โดยไม่ให้มีขี้วัว ลอยอยู่ที่ผิวนะครับ เสร็จแล้วเราก็ปล่อยแหนแดงนะครับ เราจะใช้ระยะเวลาอยู่ประมาณ2 สัปดาห์นะครับ ก็ในพื้นที่ก็จะเต็มนะครับ โดยทั่วไปเราจะเห็นเป็นเราจะเลี้ยงในวงบ่อก็ได้นะครับ ในวงบ่อก็ได้ หรือเราจะเลี้ยง ในกระมังพลาสติก หรือในภาชนะที่บ่อปลาเนี่ย อันนี้เราสามารถเลี้ยงได้นะครับ แต่มีข้อจำกัดนะครับ ในการเลี้ยงเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าน้ำเนี่ยมันมีน้ำมันไม่ลึกพอหรือว่าน้ำมันตื้นเนี่ย ความร้อนของน้ำเนี่ยจะทำให้การเลี้ยงแหนแดงเนี่ยไม่ค่อยเจริญเติบโตดังนั้น ถ้าเกิดว่าเราใส่ น้ำที่มันลึกไม่มากนะครับ เราควรจะเอาสแลนเนี่ยพรางแสงนะครับ เพื่อไม่ให้น้ำเนี่ยมีอุณหภูมิที่สูงเกินไปนะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับ เกษตรกรที่สนใจที่ต้องการที่จะเพาะเลี้ยงแหนแดงนะครับ เพื่อเป็นการลดต้นทุนการผลิตนะครับหรือเกษตรกรที่ทำการเกษตรแบบเกษตรอินทรีย์นะครับ ที่ต้องการลดการใช้ปุ๋ยเคมีเนี่ยก็สามารถ นำแหนแดงนะครับ ไปใช้ลดการใช้สารเคมีในแปลงพื้นที่ของเกษตรกรได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ทางศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ก็ได้จัดทำแปลงขยายพันธุ์แหนแดงนะครับ เพื่อที่จะรองรับการสนับสนุนให้กับเกษตรกรที่สนใจนะครับ ที่จะนำไปเพาะขยายพันธุ์ในแปลงของเกษตรกรเองนะครับ ซึ่งพี่น้องเกษตรกรท่านใดหรือว่าเกษตรกรหรือ หน่วยงานไหนที่ต้องการพันธุ์แหนแดงนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ตามที่อยู่ที่ให้ไว้ที่ด้านล่างนี้นะครับ